บัญชีลูกหนี้นะคะ รายงานการรับชำระลูกหนี้นะคะ AR907 นะคะ รายงานนี้นะคะก็จะแสดงสรุปการรับชำระลูกหนี้ของกิจการนะคะโดยดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ ในโปรแกรมเนี่ยก็จะมีให้เลือกบริษัทนะคะ กรณีที่มีบริษัทในเครือนะคะ หลาย ๆ บริษัท แล้วก็กิจการบางกิจการอาจจะมีเป็นสาขานะคะ สามารถเลือกสาขาแต่ละสาขาเพื่อดูข้อมูลได้นะคะแล้วก็วันที่รับชำระเนี่ยสามารถเลือกดูได้ด้วยว่าดูวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ อาจจะดูข้อมูลเป็นเดือนก็ได้นะคะ สามารถเลือกข้อมูลนะคะที่เป็นต้นเดือนนะคะถึงสิ้นเดือนก็ได้นะคะ อย่างเช่น อันนี้จะดูข้อมูลทั้งเดือนนะคะ ก็ให้กดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่สิ้นเดือนได้เลยนะคะ แล้วก็กดคำว่าแสดงรายงาน 1 ครั้งนะคะ ข้อมูลการรับชำระลูกหนี้นะคะ ก็จะแบ่งประเภทการชำระเป็นนะคะชำระด้วยเงินสดนะคะชำระด้วยเช็คนะคะชำระด้วยบัตรเครดิต แล้วก็ชำระด้วยเงินโอนนะคะจำนวนที่ชำระนะคะก็จะแสดงยอดที่เรานะคะรับชำระจากลูกหนี้มานะคะอันนี้คือเป็นข้อมูลตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นชำระด้วยเงินสดนะคะ ก็จะมีนะคะลูกหนี้นะคะแต่ละรายโชว์ว่า ลูกหนี้ที่เรานะคะให้เครดิตแล้วมาชำระเป็นเงินสดมีกี่บิลนะคะ เท่าไหร่บ้างนะคะชำระด้วยเช็คนะคะ ก็จะโชว์ข้อมูลต่างๆ ที่ลูกค้าชำระด้วยเช็คนะคะ ทั้งเดือนนะคะ เพราะว่าเราเลือกข้อมูลมาทั้งเดือนนะคะ แล้วก็นะคะชำระ เป็นบัตรเครดิตแล้วก็เงินโอนนะคะ ก็จะโชว์ทีละบิลเหมือนกันนะคะ ว่ามีลูกค้าท่านไหนบ้างนะคะ ที่มาชำระด้วยบัตรเครดิต แล้วก็ชำระด้วยเงินโอนนะคะ แสดงเป็นบิลบิลได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถนะคะปริ้นนะคะส่งรายงานผู้บริหารนะคะ เจ้าของกิจการเพื่อพิจารณานะคะ ได้เลย แล้วก็สามารถเซฟนะคะเป็น Excel PDF Word ได้ด้วยนะคะ สามารถนะคะกดย่อขยายตัวหนังสือได้ด้วยนะคะ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ตัวหนังสือตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ